การปฏิบัติตัวหลังถอนฟัน หนึ่ง กัดผ้าก๊อซแน่นๆไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง มีเลือดหรือน้ำลาย ให้กลืน ห้ามดูดแผล หรือเลือด และห้ามบ้วนน้ำหรือน้ำลาย สอง เมื่อครบหนึ่งชั่วโมง ให้คลายผ้าก๊อซออก หากยังมีเลือดไหลอยู่ ให้เปลี่ยนอันใหม่ โดยก่อนเปลี่ยนให้ล้างมือให้สะอาด เพื่อป้องกันการติดเชื้อที่อาจเกิดขึ้น สาม ยาชาจะมีฤทธิ์ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หากมีอาการปวด ให้ทานยาตามที่ทันตแพทย์สั่ง สี่ หลีกเลี่ยงการแปรงฟันแรงๆ หรือแปรงฟันโดนบริเวณแผลถอนฟัน ห้า งดสูบบุหรี่ หรือทานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง